นิธิ111ทุกคนนะคะ
ครับ มูลนิธิ banlektee 111นั้นได้พัฒนาบุคลากรนะครับในเรื่องโครงการอบรมตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นที่ 9 ณ ปัจจุบันนั้นการพัฒนาบุคลากรในเรื่องของผู้นำพัฒนาประชาธิปไตยนั้นอยู่ทุกพื้นที่ของประเทศไทย เราผลิตบุคลากรนะครับที่อยู่ในแวดวงการเมืองก็ดีธุรกิจสื่อและทุกแขนงที่นี่คือที่อบรมที่ให้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้มากมายที่เกิดขึ้น เรามีบุคลากรที่จะเป็นตัวแทนตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 9 แต่วันนี้เรามีตัวแทนรุ่นที่ 1 ซึ่งมีบทบาทสำคัญทำหน้าที่โครงการนปช.แดงทั้งแผ่นดินขอเรียนเชิญรุ่นที่ 1 คุณเกลิกมนตรีเป็นตัวแทนได้กล่าวไว้อะไรคุณเจี๊ยบ
คุณเกลิกมนตรีนี่เป็นรองประธานนะคะ
รองประธานรุ่นที่ 1
รุ่นที่ 1ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ผู้มีใจรักประชาธิปไตยที่เคารพรักทุกท่าน ผมในวันนี้นะครับก็ มากล่าว นะครับในนามของ นักศึกษา สถาบันผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อนร่วมรุ่นของพี่เจี๊ยบซึ่งผมรัก และนับถือน้ำใจมาก พี่เจี๊ยบของเรานะครับ ร่วมชั้นกับพวกเรา นะครับในการเรียน นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับพวกเรามาไม่เคยขาด แม้กระทั่งหลังจากที่ เราจบจากสถาบันแล้วนะครับ เราไปในสถานที่ต่างๆที่มีการชุมนุม ก็มีพี่เจี๊ยบขึ้นไป นะครับร่วมกับพวกเราตลอดเวลา นะครับ แม้กระทั่ง ยามที่เวลาเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นะครับพี่เจี๊ยบก็จะขึ้นบนเวที ขับกล่อมเพลงเพราะๆให้พวกเราฟังให้พวกเราคลายเครียด เดินทางร่วมกันนะฮะหลังจากสลายปี 52 นะครับ ก็เดินทางเดินสายปราศัยเดินสายร้องเพลงร่วมกันมาตลอดไปทั่ว ทุกจังหวัดของประเทศไทย นี่คือ สายเลือดของนักประชาธิปไตยที่แท้จริงในวันนี้พี่เจี๊ยบจากพวกเราไป พวกเรานะครับในนามรุ่นหนึ่งนะครับ นักพัฒนารุ่นหนึ่งที่ร่วมเรียนกันมาแล้วก็ทุกรุ่นของ สถาบันนี้นะครับก็ขอแสดงความ เสียใจกับครอบครัว แล้วก็ยังรักพี่เจี๊ยบตลอดไปขอให้พี่เจี๊ยบไปสู่สุคตินะครับไม่ต้องห่วงลูกเพราะพวกเราก็ยังมีเพื่อนๆของพี่เจี๊ยบยังคอยดูแลให้เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ